นาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อก่อ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง
สวัสดีพี่จ้า
เอ้าอาจารย์สวัสดีครับ
พี่จ้าที่ยัง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโหมายังไงเนี่ย
ก็เอ่อถ้าครับเที่ยงนะครับ
โอ้โห
เวลาว่างนะครับก็ไม่ติดภารกิจ
เออ
มากก็จะแวะมาจิบกาแฟนะครับ แล้วก็มา ทำคอนเทนต์กับพี่จ่าเนาะ
โอ
เมื่อ้วานเมื่อวานตอนเมื่อวานตอนที่หนึ่งเนาะพี่จ่า
ครับผม
บอกว่าผมอยากได้เห็ดละโง่
จะได้แบบนี้
สีทองแบบนี้พี่จ่าบอกว่าข้อหนึ่งก็คือทำใจ
เออ ครับผม
วันนี้จะมาขอข้อที่สองข้อที่สองที่ผมอยากจะได้เห็ดละโง่สีทองเหมือนพี่จ่าเนี่ย ข้อที่สองคืออะไร
โอ้อาจารย์อยากได้แบบนี้ตามที่พูดเหมือนเมื่อวานนี้
ครับผม
อยากได้แบบนี้แล้วทำยังไงจากพื้นที่นาที่มันแบบว่าล้างพื้นที่นาล้างไม่มีอะไรเลย
ครับ ล้าง ครับไม่มีอะไร
แล้วอยากได้แบบผมเนี่ย
เนี่ยถ้าถ้าพูดตามจริงพี่จ่าผมเข้ามาช่วงที่พี่จ่า
ใช่ไหม อืม
เป็นทุ่งนาโล่งนะ
ครับไม่มีอะไรเลย
ผมเห็นความแตกต่างมากในระยะสี่ปีปีแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยไม่มีไม่มีต้นไม้นะ
ครับผม
อ่าเห็นพี่จ่าขุดคลองอยู่ฝั่งเดียวเสร็จแล้วก็มีเขาเรียกว่าภาษาอีสานเรียกว่ามันห้านาที
มันหาที <laughs> ครับ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นอ่ามันห้านาทีไม่มีต้นไม้นะ
ครับผม
อ่าผมเห็นความแตกต่างตั้งแต่พี่จ่าเริ่มทำนะครับจนถึงปัจจุบันแล้วแล้ววันนี้ก็จะมาขอความรู้ขั้นที่สองเอา
อืม ขั้นที่สองอ๋อ
ขั้นที่สองเมื่อวานนี้พี่จ่าบอกว่าทำใจ
อ๋อขั้นอันขั้นแรกคือผมให้พี่น้องก่อนที่จะมาทำอยากได้แบบนี้
ครับผม ครับผม
ให้ทำใจก่อนใช่ไหม
ครับผม
ขั้นต่อไปนะครับ
ครับผม
ยอมเสีย
ยอมเสีย
ครับ
เสียยอมเสียเสียอะไรพี่จ่า
ยอมเสียนะครับ
อ่ายังยังงงอยู่ว่ายอมเสียเสียอะไรบ้าง
ฟังไม่ผิดหรอกครับยอมเสีย
ยอมเสีย
มันมีสิ่งที่ต้องยอมเสียหรือว่าโยนทิ้งเลย
ครับผม
ก็คืนอันแรกนะครับ
ครับอันแรกนะครับ
เคมี
เคมี
ท่านยอมเสียไหม
อ่ายอมเสียก็คือสวนสวนพี่จ่านี้ไม่ใช้เคมีเลย
คือ ต่อต้านเคมีล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปลอดเลยนะพี่จ่า
ไม่ว่า ปุ๋ยเคมีไม่ว่ายาฆ่าหญ้าไม่ว่าไอ้ปุ๋ยยูเรียไม่ว่าแม้แต่ปุ๋ยทุกอย่างห้ามใส่
ครับผม ครับผม อ่าแม้แต่ยายาฆ่าแมลง
ใช่
สารสารเคมีและแมลงนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตั้งแต่พี่จ่ามามาทำตรงนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่ปีประมาณสี่ปีเนาะ
ครับผมสี่ปี
เริ่มเริ่มเริ่มมาทำจริงจังสี่ปีเนี่ยไม่มีเคมีเลย
ครับผม ไม่มีเคมีครับไม่มีต่อต้านเคมีหนึ่งครับคือต่อต้านเคมี
ครับผมอันนี้ ครับ ต่อต้านเคมีนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
สอง
สอง
ยอมเสียที่จะไม่เลี้ยงไก่
ไม่เลี้ยงไก่
ครับผม
อ่าเพราะว่ามีบางท่านเนี้ยอ่าอ่าก็คือ
อ่า
มีต้นไม้เอ่อต้นไม้ที่ก่อให้เกิดเชื้อเห็ดแต่เราเลี้ยงไก่
ครับผม เลี้ยงไก่ครับ
เห็ดไม่เกิด
ไม่เกิดเพราะไก่มาตอดไก่มาเขี่ยเรียบร้อยหมดครับ
เคลียร์ เรียบร้อยหมด
ใช้ไม่ได้ครับ
ครับอันดับสองคือ
ไม่มีเห็ดแน่นอน
อ่า
อันดับสองคือยอมเสียไก่ไม่ไม่เลี้ยงครับผม
อ่ายอมเสียไก่ไม่เลี้ยงไก่ในพื้นที่ที่อ่าเราอยากได้เห็ดนะครับ
ครับ ต่อไปอันดับที่สามก็คือ
อันดับที่สาม
อันดับที่สามสำคัญที่สุดเลยกัน
สำคัญที่สุด
ครับผมสำคัญมากๆเลย
อ่าอยาก อยากรู้มากว่าผมอยากได้เห็ดสีทองเหมือนพี่จ่าเนี่ย
อ่า ครับก่อนที่ท่านจะได้แบบนี้ท่านต้องมีสามอย่างนี้ก่อน
ครับผม ครับ
อันดับที่สามก็คือต้นไม้ที่ก่อให้เกิดเห็ดระโงก
ต้นไม้ ต้นไม้ที่ก่อให้เกิดเห็ดระโงก เออมีมีเออมีมีต้นอะไรบ้างพี่จ่า
ที่ผมขออนุญาต เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าอาจารย์อยากรู้หรือ
เอาไว้ก่อน
เอฟ ซี อยากจะรู้ว่าต้นอะไรบ้างที่ทำให้เกิดเห็ดละโงกเนี่ย
อะไรบ้าง เกิดเห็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 ดระโงกเนี่ย
มันมีเห็ดอะไรมั่งมันมีต้นไม้อะไรมั่ง
ครับผม ครับผม
เพราะว่าคลิปนี้ยาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ
ยาว อ่าเอาเป็นเป็นตอนสาม
นะครับ เป็นตอนที่สามก็แล้วกัน
อ่าเป็นตอนที่สามเพราะฉะนั้นอ่าตอนที่สองก็จะอ่าจบไว้ใน
นะครับ นี่ อืม
อ่ายอมเสียสามอย่าง
ยอมเสียทั้งอย่างไปเลย
อ่าครับผม หนึ่ง
ครับ
ทบทวน
อันหนึ่งก็คือยอมเสียยอมสละเคมีไม่ใช้เคมีเลย
อ่าเคมีไม่ใช้เคมีรวมทั้งยาฆ่า
ครับผม แมลงทุกอย่างครับทุกชนิดนะครับอันดับที่สองก็คือ
แมลงทุกชนิด ทุกชนิดนะครับ อันดับสอง
ยอมเสียไก่ไป
ยอมเสียไก่ไม่เลี้ยงไก่ในพื้นที่ที่ต้องการอ่า
ครับไม่เลี้ยงไก่ครับผม ให้ให้มีเห็ด
ให้อ่าให้มีเห็ด
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ให้ให้เห็ดเกิดในสวนเราต้องไม่เลี้ยงไก่นะครับอันดับสองอันดับสุดท้าย
ครับผม อันดับที่ที่สามก็คือ หาต้นไม้ที่ ทำให้เกิดเห็ดละโงก
ครับถ้า
หรือว่าต้นไม้ตระกูลยาง
อ่าหาต้นไม้ที่ ที่เป็นเขาเรียกว่าทำให้เกิดเห็ด
ใช
อ่าพี่จาเน้นเลยโดยโดยโดยเฉพาะที่ว่าต้นตระกูลยาง
่ ใช่ครับเห็ดละโงกนี่เกิดแน่นอน
นะครับ ครับผม
ถ้าทำได้สามอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ครับเนาะโอเคนี่ก็คือ
ครับผมถ้าทำได้สามอย่าง
อ่าลำดับที่สองนะที่ว่า
ครับผม
อ่าพี่จ่ามาทำยังไงจากทุ่งนาว่างเปล่านะครับจนกระทั่งมีเห็ดละโงกสวยงามที่
ครับผม นี่ครับ
อ่าช่องพี่จ่านะครับ
ครับนี่ก็กำลังจะทำเชื้อทำเชื้อทำเชื้อกำลังทำเชื้อ
โอ้ดอกใหญ่มากนะพี่จ่า อ่าพี่จ่าดูในเฟซเนี่ยดอกเล็กนะแต่มาดูจริงเนี่ย
ครับ โอ้โหครับเท่า
มัน ถ้าบานนี้มันโอ้
ครับหน้าจ่าไว้เลยครับนี่ครับพอนี้จะทำเชื้อแล้วจะทำเชื้อแล้ว
นะครับ ไม่ธรรมดานะ อ่าพอเราดูในช่องเนี่ยอ่าใน เฟซบุ๊ก นี่เราอาจจะว่าดอกเล็กนะแต่
ครับผม
ถ้ามาดูจริงๆเนี่ยโอ้ไม่น้อยนะพี่จ่า
ครับผมครับ
เราแบมือออกนี่ดอกมันบานขนาดนั้นเลยนะ
บานนั้นเลยครับผมโอเคครับ
ครับผมก็วันนี้ก็จบเนาะ
ครับผมคงจะจบ
อ่าตอนที่สอง
คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับครับผม ครับสวัสดีครับ